ปูนมันอยู่ซำเดยซำนั้น
สิบหก
เออ
มาดิ
สิบหกแถวเอา
เออเรามาติดขางจะมาได้เนาะตัดแล้วมาติดขางนี่เนาะ
ได้แต่สิบเซนนี่
เออ
ใช่ไหม
เออขาดอีกหกชิ้น
ขาดอีกหกเซน
อ่าโถ
อ่ากระเทิน
ไม่ต้องซื้อดอกตาได้น้องหมู
บ่าวนุ่มได้สมาชิกเพิ่มพี่น้องเลยเอ้ยเนาะ
เป็นหมู่ต้นกล้าเลย
พอดีเป็นหมูต้นกล้า ตัวเทิกบ่เอาเตอไอ้ท่านแหละน้องต้นเพิงเด้อนะ
ต้นเพิง
ต้นเพิงอ่าบักต้นเพิงนะ หรือว่าต้นเข่าก็ได้มันตัวตัวนี้เป็นก้าเด้ตัวนั้นเป็นเข่าเออน้องต้นข้าวเออนี่บ่ได้อันบ่ได้บ่
ติดแม่นแล้ว
บ่ได้ไล่แอวมันหรอว่าเนาะลุงเนาะ
บ่บ่ได้ไรแล้ว
อ่าเพราะว่าบ่เพราะว่าบ่ได้เว้าเรื่องแอวเด้พี่น้องเนาะ
บ่
จำไล่เรื่องแอวมันต้องเพิ่มกว่าโลได้บัดนี้ แต่ก็สำหรับบ่ต้าว่ามันมันบ่อยาก work ปานใดดอก
แอวมัน
นะ
ซื้อไม้นี่สิบเซนแล้วก็ได้
อ่า นี่เนาะงามกว่านี่นี่นี่
แอว งามกว่า
จะว่าบ่บ่เนาะนี่ใช้ไม้ขอบสิเนาะงามกว่าเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเปิดภาพขึ้นมาในตอนเช้ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ อยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนของสาวต้าบ่าวนุ่มเพิ่นเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ ตอนนี้เนาะก็เก้าโมงพี่น้องเอ้ยมาแต่แปดโมงแล้วเนาะตอนนี้ก็หากลัง อ่าเก้าโมงเช้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่ามื้อวันจันทร์เนาะ มื้อวันที่เก้าเดือนเก้าพี่น้องเอ้ยแฮมเก้าคำว่าซั่นปื้ยมีแต่เก้ากับเก้ามื้อนี้เนาะ คักกะเลย
ดวงเฮงเนี่ย
ดวงเฮงบ่มื้อนี้เนาะมีแต่เก้ากับเก้า
เก้าเก้า
อ่าอ่าพาเขาทางลุงสร้างเพิ่นขึ้นมาติดกระเบื้องกะโหลมื้อนี้เนาะเอาสบายดีมือกล้องเฮา โดยโดยเอาเนาะอ่าจับกล้องคือเก่าละ มันอ่า คือว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่า หมอหนุ่มเราก็ยังไม่นิ่งสายไฟเดียวที่ชวนเรานิ่งสายไฟก่อนเพราะว่าย่านอ่า เพราะว่าเฮาติดกระเบื้องกะโหลนี่มันต้องใช้ไฟตัดอีหยังอยู่จักละเนาะเดี๋ยวถามเพิ่นก่อน เอาจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อจังใดเนาะก็เข้ามาเบิ่งมาชมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจทางบ่าวต้าในเด้อเนาะพี่น้องเนาะพอมีกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย ไปซั่นอ่าเดี๋ยว อ่าถามเขาลุงเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยว่า เพิ่นสิเฮ็ดจังใดนี่เนาะ พอบันไดเพิ่นนี่ หวังว่า หวังว่าคือสิบ่มีขี้มาติตัวนี้ บ่ ว่าโลด เอาขี้มาให้ดมเนาะ โอ้ยว่า
ตักบ่สิ
นี่ หารกันนะพี่น้อง เมตร ประมาณเมตรหกสิบนะพี่น้องเนาะ ประมาณเมตรหกสิบ อ่าเพราะว่า ถามแม่เพิ่นเนาะอ่าแม่เพิ่นแชทมาเมื่อเช้านี่แหละ อ่าว่าให้ก่อออกว่าซั่นอ่ามันจะงามเนาะ โอ้สวัสดีเด้อ
เกี่ยวแม่นแล้ว
มากับบุมบับบุมบับอ่าคือเก่าได้เพิ่นน่ะเนาะบ่ได้ลีลออย่างใดพี่น้อง อ่าไฟฟ้านี่เฮาจำเป็นอยู่ติ
จะเป็นแล้วใช่แล้ว
จำเป็น โอ้
ตัดตามมุมเตา
อ่าอ่าว่าชวนบ่นุ่มแล้วนี่ใช่
บ่ก่อยอยู่ไหนบ่
ไปที่นอกก็ได้
สิติดอ่าแต่ห้องบ่ได้หลอกออกมาเนาะ
เออติดแต่ห้อง
เอออ่าอ่าอ่า แต่ ที่อันนิ่งสายไฟได้ซะ
นิ่งแล้ว
อ่า เบานุ่มเบานุ่ม หัวบันไดนี่เจ้ามักซำนี่อยู่บ่ หรือว่าเอาออกให้มันเต็มมันหนาบล็อกบ่แล้วแต่เจ้าได้เพราะว่าแม่เพิ่นว่าแล้วแต่เจ้าถามเจ้า ถามเจ้ากับสาวต้าจะว่ามักซำนี่ก็เอาซำนี่ จะว่าบ่มักอ่าอยากให้มันเต็มหนานี่ก็ให้เพิ่นเสริมขึ้นให้ อ่านะ
เราเอาเทียงเนาะ อันนี้ทั้งห้าย่ำ
เพราะว่า อ่าแม่เพิ่นก็ บอกบอกบ่าวต้ามา เย้ ก่อนสิเฮ็ดหยังว่าถามสาวต้าบ่าวนุ่มก่อนเด้อ อ่าบ่าวต้าว่าเพิ่นมักแบบใดว่าซั่นหั้นนะ อ่าคือว่าเพิ่นก็ให้โอกาสเจ้า เลือกหั้นนะ
มาเบิ่งดูขนาดนี้นี่
สาวต้าเอ้ยมาขี้โม้อยู่พี่แน่
คอยก็ถ้าคอยกับบ่ชุดเด้
อ่าหน่อยว่าบ่ได้ถามเมียเด้เนาะ
เองนะว่าแล้วเลยอันนั้นน่ะชื่อ
<laughs> เออ
ปล่อยอยู่นอกบ่จะว่าปล่อยอยู่ระเบียงพี่
โดย แล้วเป็นจั่งใดหัวบันไดน่ะเอาซำนี้บ่หรือว่าให้เพิ่นเอาเต็ม อันหน้าบล็อก หน้าอันอันนั้น
หน้ากระเบื้อง
หน้ากระเบื้องหัน บ่ให้เว้าแล้วแต่เด้เพราะว่าเพิ่นถามมาว่าให้ถามเจ้า เออ
เอาเต็มก็เต็ม
เอาเต็มบ่จะเอาเต็มก็สิให้เพิ่นเสริมเนาะ ให้เพิ่นเสริมขึ้นให้เพราะว่า เฮาเสริมก็ละคุ้มราคาเพิ่นก็เพิ่มขึ้นทั้งสร้างนะเพิ่นบ่ได้ อ่าขี้คร้านอยู่แล้วเพราะว่าที่ใดถ้าเพิ่นเฮ็ดเพิ่มเพิ่นก็ได้เงินขึ้นเพิ่มพี่น้องเนาะ
ผู้นั่นได้
เออเพราะว่า เฮาบ่ได้เอาตามใจช่างเด้เนาะพี่น้องเนาะ
สร้างได้เอาตามใจ
อ่าเพราะว่าช่างนี่เพิ่นมีหน้าที่เฮ็ดอย่างเดียวก็มันนี่นะ เออเออไปไปเออ โอเคฉันเนาะสรุปอ่าเอาเพิ่มเนาะ บัดนี้นี่แม่เพิ่นว่า เทให้มันตั้งเตียงได้ว่าซั่น ห่วยมันก็กว้างเติบอยู่เด้เนาะตะนุ่มมันตั้งเตียงได้เนาะ
ได้กับพี่แล้ว
แสดงว่าเอาจนเบิดแฮเบิดชายเฮานี่บ่ซั่น
ตั้งเตียงได้
<laughs> เนาะ เออ
ว่าพี่แล้วเนาะ
เออมันกล้าตั้งเตียงได้นี่ห่วยมันน่ะกว้างเติบอยู่ได้ เพราะว่าแม่เพิ่นว่าก็เฮ็ดหยังก็ให้โดยเนาะให้สาวต้าบ่าวนม ถามเพิ่นซะก่อนสินะว่าเจ้าของเฮือนเพิ่นมักเพิ่นโอเคบ่เนาะเพราะว่า ผู้เพิ่นช่วยมาบางอย่างเพิ่นก็ ชี้นำเรือแนะนำไปซื้อแต่ว่าเจ้าของเฮือนนี่มักบ่เรือจังใดเพิ่นว่านะ ใช้สายไฟเฮาตะนุไปนิ่งไป
เต็มพี่นอก ตัวสามสิบเต็มพี่นอก
ไปเอาไปนิ่งไป
ไหนครับ
เออว่าเตียงกันเปื้อนได้บ่ตั้งเตียงได้
ตัว
แม่นแม่นน่าสินี่แหละเดี๋ยว เดี๋ยวสิโทรถามแม่เพิ่นอีกเทื่อนึงแล้ว
สามเมตร
อ่าแล้วสิให้คุยกับเขาป้าเพิ่นเนาะว่า อ่ากว้างซำนี้ซำนี้สิเอาเท่าใดพี่น้อง แต่
ตัวเต็มนอกข้างใน
แต่ตะกี้เฮาดึงแต่พี่บ่ไป
ผมพา
ไปซะ เนาะเออไปเอาแต่พูดมา
ตัวเต็มเต็มเต็มนอกเลยข้างใน
เฮาสิไปปลดบ่ตะนก ต้องมีไม้เดขึ้นคือตะกี้แหละว่าเบิ่งนี่เอาไม้นี่เจ้าก็ได้ นี่นี่ ตัวใดนี่บ่ ตัวนี้ก็ได้นะนี่มีงามนี่ ได้เด้อ
โอ้มีไม้ผมเนาะ
อืม
ไม่นาน
เบิ่งสุบยานบ่ดีไหมครับนี่ โถ่เอ้ย เอาอะไรวะ <laughs> ญาตินะพบนะ โอเคโอเคเจ้าไปเสียบมาเดี๋ยวสิ ตะวะขึ้น ใช้ไปป้อนอยู่ป้องผัว มันเว่าไปอีกได้โว้โว้อยู่มา ถ้าแม่พันดียังบ่ขึ้นถ้าแม่ โอ้ยมีแต่บ่พันได้เครือพลเนาะ โอ้ย เนาะโอ้ยลูกสาวได้จับมั้ยนะ ลูกสาวจับเลขให้ อ่าสี่ห้าวันออกสี่หก คือบ่เอาอันฝานเขาอันน่ะคือมันรถตะนก ฮะ นี่ได้เอาอันก้อละมือเจ้าน่ะสอดเขานี่
รุ่นน่ะบ่ได้ใส่นะฮะ
นี่
รุ่นน่ะไปใส่ปีนอกสิ
มาเบิ่งปลดลงมาก่อน ปลดลงมาก่อนใส่ถึงก่อน
เออเสียไปใส่นะฮะมันก็บ่เป็นนะ ใส่แต่สิ
ยันมากัด
บ่พี่พี่เจ้าเจ้าเอาไม้ข่อยก่อนมะ ข่อยสิสว่านจากต้นดูพี่บ่
เออนี่สด
สว่านต้นดูพี่ก่อน หน่อยจะได้ปีนต้นดูอีกก่อน
มันขึ้นเทิงคือเพิ่นบ่ได้ ออกใส่ปลายไม้กับตอนขึ้นเทิงคือสบาย
โอเคอ่ะ ถึงว่า โอเค
ใส่ปลายไม้ก่อนขึ้นเทิงคือ
ก็คือว่า น้องโม คือเด้อบาดนี่ ดูว่าปลั๊กไฟอยู่รุมบ่ ฮ่าฮ่าผู้ไปรุมมือเก้าใช่
โอ้ยอยู่ร่มก็ได้
นี่เข้าพื้นเทียงนี่ เออป้าก่อนจ้ะ เรียบร้อยมั้ย
เลิกก็ได้
เอา เอาเสียบก็เสียบนะ มาดึงมา ดักน้ำนี่ดักน้ำนี่เขาออกแล้วนี่เนาะ ฮะ ปนี่บ่ เออนี่เนาะไปเอาไปพูดก่อนไม่ได้จะมาค้ำใช่ ไม่ได้จะเอาลักตัวนี้มาเสียบค้ำใช่ จะดึงมาเยอะ อ่านบ่ โอเคโอ้เจ้าออกนอกกู ไปลงจับมันปักมันได้ตรงมูเราเสียบไปได้ สักงักเลยเจ้า ไปบ่ อ่าดึงไป ฮะ ให้รถเขาไปวิทย์ก่อนได้ โอเคดึงไปดึงเข่ง ดึงรถ มาอยู่ป่ะไปอยู่ป่ะ บ่มาป่ะ โอเคโอเคใช่ทำได้แล้วทำได้แล้วสายไฟเอาเหลืออยู่ ไปได้เหมือนกันบ่ถึงดอกบ่บ่นี่ดอกรถนะ บ่มีรถใหญ่รถสูงพอลึกดอกนะ เออ เออเอา เกี่ยวอีกวันนึง
ตัวอันนั้นเลยเนาะ
ว่านี่แล้วเบาแน่
นี่มันมาเอาไปใส่ผ้าเนาะ
โอ้ยแต่ก่อนได้สอบนี่ก็เยอะ
เอ
เอาเลยข้างกันนี่เผา
เอาอันนั้นเอาเอาลวดนะบอนุ่มมามัดนี่ มันตก
ชื่อแหละ
แล้วบุงว่าเป็นแล้วเลย เห็นคลิปกูบอกง่ายอย่างนี้
บ่ น้องแววตา
เอาไปตำวิ
น้องแววตานะไป เฮ็ดน่ะมังหงเป็นหมากหวานเนาะ
ติดเอา
ดัดแปลง
มังหง
แต่ง
หงแตงบ่
ลุงเพชรอ่ะบ่ อ้าวจะหน่อยก็เป็นดอกแล้ว
เออมาอยู่บ่
แต่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวแม่จ้ะ
ตัวแม่อยู่เบิ่งกกตัวนี้
ตัวแม่บ่
นั่นเด้ใครเนี้ยฉัน
ตุ้ยๆ
อ่า
เนาะ
หันได้หันได้ดอกมันเลย
เออ
เป็นตัวแม่แล้ว
ดอกพางมันชื่อเนาะ
เออดอกดอกขางมันก็ยัง
เออใครอยู่ บัตรอันกระเบื้องติดอ่าบันไดนี่เจ้าว่าประมาณจะแก๊สลุง
เอาแก๊สเลย
สามเนาะ ไล่ไล่ไล่อีกสามแก๊ส
เอาเพื่อลูกสี่แก๊สเลย
แต่อะไรก็ต้องได้เสริมบันไดขึ้นออกไม่บ่สตาร์บ่ตา
ข้างมันใส่บ่ข้าง
เสริม ฮะ
เออ
บอกอ่าใช้แต่หนามที่นะลุง
อ่า
ข้างนี่ไม่ใช่มีแต่เสริมออกมานะ
เทิงแล้วก็
เสริม
ปิดหน้า
อืมพิจารณาเอา
เชิงกับอีหน้าอะไรก็พอดีนะ สามแก๊ส
แต่มุงหกแผ่นเอา
โดย
อันนี้มันสี่แผ่น
สี่แมน
สี่ตัดข้างได้ปะ สี่แผ่นได้นะ
ได้ จับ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 มาเบิ่งอยู่ตะนุ
เอ่อก็ตัวนะ
มันสี่สิบนี่นะสามสิบ
โอเค
ตัดข้างข้างมัน
สิปลายมันจักเนาะ
สิบฝ่ายพวก เก้าอีกแล้ว
เพื่อเพื่อปูนเขาแล่นขึ้นเนาะ สิบหก
ก็ปูนมันอยู่ทำเดิมทำนั่นเลย
สิบหก
เออ
มาดิ
สิบหกแถวเอา
เออเรามาติดขางจะมาได้เนาะตัดแล้วมาติดขางนี่เนาะ
อันนี้ได้แต่สิบเซนนี่
เออ
เห็นไหม
เออ ขาดอีกหกเซน
ขาดอีกหกเซน
อ่าโถ
เออกระเทิน
กระเทิน
อ่าบ่เป็นนะ ชื่อเอาไหมมันนี่กันมีแต่ไร
ยก ยกขึ้นมาเลยเลยก็หน้า
นะ
อืม
มันสูงขึ้นบาน
อ่าก็ที่ได้เนาะ
เขินบั่นเนาะ
หรือว่าซำนี้บ่
เออเอาตาม
ซำนี้แหละเนาะ
เอาตามซ้ำที่ นี่แหละตัดทิมนี่ก็ตัดออก
ก็ตัดแล้วมาปูใส่ข้างนี่ได้บ่บ่ตา
ผมจะต้อง ก่อเพิ่มอีกก่อเพิ่มอีกคือเต็ม
เออ เออจักแล้วอัน ก็เพิ่มอีกมากอยู่บ่ใส่ของกวางสิ
พุ่นแล้วพุ่นแล้ว
เรือไม้สำนี่
เออพูดได้บ่มันยาวเลย
มันสิออก
ยาวแล้ว
เปรียบเทียบด้วยบัดนี้เนาะ
สิเสียดายเนาะ
มันยาวยาวกว่าเหือนไรกับไม่งั้น
สิบสามสิบ
แม่น
บ่ไอ้
จ้ะ
สามสี่สองแทบไปแมตสาวแล้วก็ถือว่าแม่นแล้ว
เอาทำนี้แหละซะบ่เอานักจะเอาทำนี้แหละ
ฮะ
ตัดเนาะ
ตัดเอา
ตัดเนาะ
อืมโอเค
ตัดออก
อ่า
อันนี้มันบ่งามมัน
ปูหน้ามันขึ้น
มีมีมีแต่เอากว้างออกไปชื่อเนาะมีแต่เอายาวออกโอเค
โอเคได้ออกสองข้างแล้ว
อืมอืม
จัดไปว่าซั่น
จัดให้
กว้างออกแล้วก็นั่นได้สะลุงเบิ่งด้วย อันหกปอกน้ำนะ
โอ้ไล่ของน้ำเพราะ
สักสีประมาณจักแผ่นนะ
โอ้ กับ
สี่บ่
มุงแบบใด
มุงกันมาฮอนธรรมดาแล้วเออ
มุงเลยเนาะมันวิดหัวเนาะ
เออเออมุงเบิดเบิดมาฮอนเท่านี้แหละ
เอามันมัดเจ็ดทิพสูง
พอแรกก็พอแรกสังกะสีนี่เอาประมาณห้าฟุตหกฟุตเนาะ
เสาได้สะ
ไม่สี่แปดเนาะธรรมดา
ตัดเอาซื้อมันยาวๆก็เลยตัดเอา
เออบ่มันบ่วิ่งรถเขาดิ
มันมียากบ่ยาก
เอาตัวสั่นรถเนาะ
เออเอาเอาพอดีตัว
หกฟุตนะ
บ่ต้องเมื่อเขาตัดพอดี
สั้นรถ
หกฟุตหรือเจ็ดฟุต
โลด
เออ
พอดี
หกฟุตหกฟุตต้องแมตแปดสิบนะ
เออ เออประมาณนั้นแหละเอาพอดีวิ่งรถพอดีแล้ว
พอดีพอดีโลด
อันน้อยๆนะ
สามแผ่นหกแผ่น
ตัดมา
ฮะ
หกแผ่นข้างละสาม
ข้างละสามหกบ่
อ่า
อืมอืมอืม บ่ได้อันเฮ็ดเบิดอันลวงเดียวเลยนะ
โอ้เห็นลงเดียวเลยเออสามแผ่น
เออเฮ็ดอันเบิด
เอ็ด
ก็ได้
เออ
ส่งแบบนี้มาโลดนะ
สามแผ่นนะ
อ่ามันแปดสิบ
เด้
อืม
เดี๋ยวว่ามุงสองข้าง
บ่บ่บ่
เออ
บ่ได้ว่าเฮ็ดขนาดนั้นดอกเฮ็ดอันพอดีแบบ
แบบนี้เนาะ
เออ
เอ็ดบาทเดียว
อ่า
เงียน
โลดเอ็ดเอ็ดมุงมานะนี่โลด
เงียนตะงอกบาดเดียวพอ
อ่า
เนาะเออ
โมเดิร์นนะ
อ่า
เออ
โมเดิร์นบ่มีลูก
เอาสามแผ่น
เออ
ตาม
สามแผ่น
ไม่ได้ลูก ว่านุ่มยังหูว่ามี
สามแผ่นกะ
บัดนี้คือเทกันเปื้อนเท่านี้พี่ได้แต่ว่าคือแม่เพิ่นเว้าอยากให้ตั้งเตียงได้นี่
ใช้แหละเราจะได้ตั้งเตียงได้กับเป็นสองเมตรสามเมตรบ่
สองเมตรเลยบ่ตาย
เนาะ
เออตั้งเตียงนี่ประมาณสองเมตรจะเทียบเทียบรถเตียงอ่ะ
พี่ได้ตั้งเตียง
โอ้ด้านเดียวเนาะ บ่ด้านนี้นี่นะ
เออพี่เด่นยังตั้งเตียงได้เนาะ
เออพูดละสองเมตรพูดละ
เทกเทกเบิ่งวงกว้างมันทำบ่ตาย
เมตรแปดสิบพุ่นน่ะ
เออวิทย์อยู่เตียงทำนี่นะเอาเขาไปพุ่นเด้
แม่น
อืม
เราจะมันตั้งทั้งขวางบ่ยันว่าตั้งเลาะลวงยาวไปเลยนะ
อ่าเสา
คันว่าทางยาวนี่เอาซำกว้างเตียงรถ
เสาเป็นเสาเป็นอย่างน้ำหนักได้ได้เอาออกมาแล้ว
ออกหมดเลย นี่แหละบ่นุ่มได้มั่งเตียงนี่ค่อยหักวะ
ได้มั่งออกอยู่ มีแต่ว่าตัวทั้งหลังนี่แม่นแม่นแม่นเอายาวตามมันเนี่ยเนาะบ่เอาเวอเนาะ เอาเบิ่งให้เป็นนก ทาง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 หลังนี่เอาตัวนี้เป็นแบบแม่นบ่ นี่นะ
เอาน้ำบ่
บ่เอาเม็ดหนึ่งรถสินะ
เอาแบบทำนั้นก็ได้
ใช่ป่ะเม็ดหนึ่งเก้าสิบนี่นี่นะเอาทำนี่ได้
ผมก็ได้
อ่า เอาทำนี้พอดีนี่แล้วก็พูดกับเม็ดหนึ่งคือกัน ทั้งหน้ามันนี่เด้อ บาต้าสิอ่า เว่าขอเสียงหน่อยฟังเอาพี่น้องเนาะ ทั้งหน้านี่ ทั้งหน้านี่บาต้าว่าให้เอาซ้ำนี้ทั้งหน้าก็เอาเม็ดหนึ่งคือกัน จะเอาทำเม็ดหนึ่งนี่ตกนี้ ถ้าว่า
หางลิ้นเลยเนาะ
อ่าถ้าว่าย่ายาวมาหลีกับบัดย่ำน้ำทางน้ำทางไปทางมานี่โกนได้ไปเลยนะ
แม่น
โกนแล้วก็ขี้ได้เขามันแห้งแตกแล้วเฮ็ดบวมล่ามเข้าไปแล้วบัดบ่เพ่เอายับเข้ามา บ่ให้อันมันตกถึงหางลิ้นข่อยว่าเจ้าว่าบ่
เอาสำนักก็ได้
อ่า เจ้าว่าบ่ลุง
ได้
อันว่าเทกันเปื้อนนี่นะเทอันว่ากันเปื้อนนี่แต่ตกถึงหางลิ้นน้ำทางลายนี่จะโกนได้เนาะ เจ้าว่าบ่
เออ
มันต้องมันต้องยับเข้ามาเนาะตัวนี้ นี่
เอากายห้างลิ้นก็ได้ค่ะว่า
กายว่ามันปีนี้แล้วแมท
อ่า
เออ
นี่เนาะ
เออเอาว่ามันกายห้างลิ้นถ้าว่าอันนั้นมันมันเยอะ
แมทสาว
อืม
โพด
ก็ได้
เอากายมาเลยมันบ่
ประมาณนั้นขนาดทำหนัง
บ่มงแมทสาวเลย
นี่เด้แม่ชาวนี่
เออ
นี่นี่
เดี๋ยว
อืม
นี่แหละวิธีล่างลิ้นตกนี่
ว่าเทน้อยเตียงยันมันคิดว่าน้อย
อืม
กระเด็นเท่านี้
โอเคมีแต่กว้างๆข้างหน้าพุ่นน่ะทางนี้นี่แมนทางนี้นี่ธรรมดา
กว้างทางหน้าเนาะ
อ่า
กว้างกับว่างนี่ข้างว่างนี่
อ่า
นี่มากับปกติ
อ่า
เทลายกับเปิดพื้นที่นะสนุกเลย
เนาะ อ่า
อ๋อ
ไว้ผู้พักเจ้า
ผู้พักผู้นั้น
เออ
ที่ดินมาแล้วผู้พัก
ผู้นี้ เอาไปทางหน้านั่นกว้าง
อ่า อ่าทางหน้านี่มันเดินนั่นเทือนเขาเด้ มันกว้าง ได้แล้ว มีแต่ว่าตามนี่เนาะตานุ่มเนาะหัวบันไดนี่เอายาวออก มีแต่ว่าสวยๆจักหน่อยจะไปชื่อจิรอเขาหรือว่ามีนักกินนะบ่มือ
นี่แต่มัน
โอ้โอเคโอเคฉันน้องงัวอีก
น้องงัวแน่ น้องงัวแน่
ปอด
มันได้ลูกหวาน
ได้ลูกอะไรงัวเจ้าน่ะ บ่ ปอโธเลี้ยงวานเลี้ยงวานนี่พี่น้องได้ลูกเลย
ยังอยู่ อ้าว <laughs> ไม่ต้องซื้อดอกตาได้น้องหมูแล้ว
เออ บ่าวนุ่มได้สมาชิกเพิ่มพี่น้องเลยเอ้ยเนาะ
นี่เป็นหมูต้นกล้าเลย
พอดีเป็นหมูต้นกล้า ตัวเทิกบ่เอาเตอ ไอ้ท่านละน้องต้นเพิงเด้อตัวนะ
ต้นเพิง
ต้นเพิงอ่าบักต้นเพิงตัวนะ หรือว่าต้นเข่าก็ได้มันตัวตัวนี้เป็นก้าเด้ตัวนั้นเป็นเข่าเออน้องต้นข้าวเออแม่นแล้วชื่องวนน้องต้นข้าว พอดีจบเลย อ่าติดนี่บ่ได้อันบ่ได้บ่ บ่ได้ไล่แอวมันหรอว่าเนาะลุงเนาะ
บ่บ่ได้ไรแอวเลย
อ่าเพราะว่าบ่เพราะว่าบ่ได้เว้าเรื่องแอวเด้พี่น้องเนาะ
บ่
แต่มันไล่เรื่องแอวมันต้องเพิ่มกว่าโลได้บัดนี้ แต่ก็สำหรับบ่ต้าว่ามันมันบ่อยาก work ปานใดดอก
แอวมัน ซื้อไม้ไอ้ชิดเส้นแล้วก็ได้
อ่า นี่เนาะงามกว่านี่นี่นี่
งามกว่า
เจ้าว่าบ่บ่นุ่มนี่ใช้ไม้ขอบสิเนาะงามกว่าเนาะ
อืม แล้วสีมันก็บ่ต้องคัดอีก มีแต่ยิงฟุกเข้าไปเลยแล้ว
เออ งามเนาะ
อืม
แต่ว่าก่อนเฮาใช้ไม้นี่นะมันต้องได้ติดกะโหลแล้วก่อนบ่
ติดก็รู้แล้วพุ่น
โอเคโอเคใช่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวถามแม่เพิ่นก่อน เอามีแต่นั่นแหละตะนุ่มเนาะเอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้ออันพุ่นหันใส่ตะนุ่มพุ่น <laughs> อ่าเนาะไปออกมาพี่เฮา เออ ฮอด ฮอดโพดโพ ใช้ ชื่องัวน่ะชื่อน้องต้นเข่าเด้อ
ได้
อ่าพวกนี้ชื่อต้นกล้าเด้เด้
ได้
อาจารย์เรียบร้อย
ลูก
อ่างัวใส่ต้นข้าว
โอ้ย
<laughs> ก็ได้สมาชิกเพิ่ม เนาะโดยสบายดี อ่า ถือว่ามาเครื่องทางนะตี้มือกล้องเฮา กลายมาเครื่องแล้วจักเนาะ ฮะ สาวกลัวเลยบ่เออ เอาจะจังใดก็ขอบมุกขอบใจละลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะก็ดีมุกดีใจนำเบานุ่มสาวต้ามื้อนี้ถือว่ามีทางข่าวดีสองเด้งเนาะได้ติดกะโลแล้วก็หัวออกลูกว่าซั่นโอ้ยเนาะดีใจนำเพิ่นได้กินอ่าแห่มันอยู่พี่น้องเลย แห่ก็คือน้องน้องก็คือลกอ่าลกงัวแห่งัวน้องงัวเนาะ แล้วแต่ผู้สิเอิ้นพี่น้องเลย เอาท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย